นี้นะครับมณฑลทหารบกที่ 24 นะครับก็ได้จัดโครงการเดินเท้าร้อยใจมวลชนเฉลิมพระเกียรตินะครับเพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการเคลื่อนย้ายด้วยเท้า ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือนนะครับเป็นการฝึกกำลังพลให้มีสุขภาพดี แล้วก็พร้อมในการปฏิบัติการทางทหารนะครับ ที่วัดสว่างหายโศกนะครับบ้านสวนมอนหมู่ที่ 6 ตำบลเชียงแหววอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี พลตรีสิทธิ์ จันทร์สมบูรณ์ครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 24 เปิดโครงการเดินเท้าร้อยใจมวลชนเฉลิมพระเกียรติครั้งที่ 7 ซึ่งทางหน่วยนั้นได้กำหนดรูปแบบแนวทางปฏิบัติการพัฒนาขีดความสามารถกำลังพลด้วยการเดินเท้าเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง มีจิตสาธารณะ และส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของกองทัพบก โดยปฏิบัติในลักษณะร่วมคิดร่วมทำสร้างความเป็นมิตรในการเข้าไปมีส่วนร่วมพัฒนาวัดโรงเรียน และนำไปสู่การแสวงหาผลประโยชน์ด้านการข่าว โดยใช้ศักยภาพของหน่วยรองและหน่วยงานในพื้นที่บูรณาการการปฏิบัติให้เกิดประสิทธิภาพ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับมีหน่วยงานมาร่วมอย่างเช่นโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมจัดชุดบริการทางการแพทย์เคลื่อนที่หน่วยสัสดีเคลื่อนที่ให้คำปรึกษาด้านกิจกรรมสัสดีสำนักงานผ่านศึกเขตอุดรธานีให้บริการแก่ทหารผ่านศึกจัดอบรมวิชาชีพแก่ประชาชน ชุดวิทยากรเศรษฐกิจพอเพียงให้ความรู้ด้านการเกษตรมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับนักเรียน รวมถึงศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารร่วมพัฒนาวัดโรงเรียนปลูก และการมอบถุงยังชีพให้กับทหารกองหนุน นอกจากนี้ครับทางมณฑลทหารบกที่ 14 ได้สร้างบ้านพักให้กับพลทหารธรรมรัตน์แก้วสอนดีทหารกองประจำการรุ่นปีพ.ศ. 2555 ผลัดที่ 1 สังกัดโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมที่ยากไร้และมีความประพฤติดีโดยข้าบดีที่มีจิตกุศลนะครับได้มอบเงินจำนวน 100,000 บาทให้การช่วยเหลือเป็นค่าวัสดุอุปกรณ์ส่วนแรงงานก่อสร้างนั้นเป็นทหารช่างจากมณฑลทหารบกที่ 24 ครับ
คนรับมอบน้ำตาไหลเลยเนี่ย โอเคครับ เอาละ